วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนจะพาทุกคนไปทานร้านอาหารเก่าแก่ที่เปิดมาแล้วกว่า 40 ปีลูกค้าประจำของร้านนี้นะคะ
และ
ส่วนใหญ่จะเป็นคุณตาคุณยายที่มีอายุเยอะค่ะเหล่าแก๊งคุณตาคุณยายเขาก็จะนัดพรรคพวกมาเจอพบปะทานอาหารด้วยกันค่ะ อาหารที่เขาทำเสิร์ฟในร้านนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ทำมาจากปลาเป็นหลัก แล้วก็จะมีซีฟู้ดสดๆที่ส่งตรงมาจากทะเล และทุกครั้งที่แนนมาที่นี่แนนจะต้องสั่งซุปปลาค่ะ เพราะว่าซุปปลาเขาอร่อยมากนัวนัวครีมครีมนิดหน่อยความเผ็ดนิดนึง
น้องจะ มี
รสชาติค่อนข้างจะถูกปากคนไทยอย่างเราค่ะ เขาก็จะมีขนมปังมาให้กินพร้อมกับซุปด้วยนะคะ
ค่ะ
อร่อยจนคนข้างๆอดใจไว้ไม่อยู่ คือว่าไม่ได้สั่งแต่ว่ามาแอบกินนะคะ
ก็อยู่
จานถัดมาเป็นสปาเกตตี้ค่ะ ซึ่งของแนนสั่งเป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ ส่วนของสามีเป็น white sauce ค่ะ ก็คืออร่อยแบบแสงออกปากคืออันนี้นะคะที่แนนสั่งเนี่ยเป็นไซส์เล็กคุณผู้ชม
คือ
แต่ว่ามันก็ยังใหญ่อยู่ดี แนนทานไม่หมดแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวเราขอให้เขาห่อกลับบ้านได้ค่ะ ค่าอาหารวันนี้ 13 ยูโรหรือประมาณ 1,670 บาทนะคะ